สะใภ้ว่ามา
ทีมสะใภ้เยอะกว่าค่ะ
ทีมแม่ผัวก็แรงมากพูดเลย
ไม่น่าจะจริงนะคะแม่น่าจะสู้ไม่ได้
เต็มที่มากค่ะทีมแม่บอกเอาเลยค่ะอย่ายั้งสะใภ้แบบนี้สู้ค่ะ
สู้มาเลยค่ะสะใภ้สู้ได้อยู่แล้วค่ะ ต้องสะใภ้อยู่แล้วค่ะ
ไม่จริง ไม่จริงแม่
ไม่น่าจะใช่แม่นะ คนอ่ะเชียร์แต่ว่าไม่ได้เชียร์แม่นะเชียร์ให้
จะสะใภ้
สู้แม่
ก็ดูสิสะใภ้ก็ไม่มียอมเลย
ใช่มันก็ต้องให้เห็นนิดนึงว่าจะมาทำแบบนี้กับเราอย่างเดียวไม่ได้นะ
โอ้อีกเยอะอ่ะพูดเลยอ่ะ
เยอะจนสะใภ้แบบถอนตัวดีหรือเปล่า
สะใภ้สุดเลยอ่ะสุดเลยอ่ะ
คือก็ต้องบอกว่าจริงๆลูกสะใภ้ไม่ได้เป็นคนแสบเลยนะคะคือใช้หลักการและเหตุผลทุกอย่างในการเอาคืนทั้งนั้น
จะบอกว่าโลกสอนให้ร้าย แม่ก็เหมือนกัน
อุ๊ย
โลกของแม่ก็สอนให้ร้าย
ดูสิคะดูแม่ร้ายมากค่ะแต่เราแค่เป็นคนที่มีเหตุผลและอยากให้ทุกอย่างมันถูกต้อง
จริงๆอะมาดามดวนเป็นคนดีน่าสงสาร
เนาะต้องดูว่าเราสองคนใครจะหาปมอีกคนเจอก่อนกัน
เออแล้วใครจะ
ถ้าหาเจอแล้วจะแบบ ทำยังไงบ้าง
ต้องเอาเป็นตัวต่อรอง
เรื่องเร็วมากแล้วก็เรื่องมีหลายหลายคนหลายฝ่ายหลายเรื่องราวของแต่ละคนด้วยค่ะไม่ใช่แค่แม่ผัวลูกสะใภ้อย่างเดียวก็ต้อง
ใช่ใช่ อืม
ทุกคนต้องตั้งใจดูจับตาดูให้ดีแล้วปมทุกอย่างที่มันจะค่อยๆออกมาจะเป็นยังไงก็ต้องดูให้ดีค่ะ
มัน มันต้องเอาคืนกันอะเอาคืนกันตลอดอะ
ก็ฝากทุกคนนะคะรีบกลับบ้านมาดูละครสะใภ้สายสตรองด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ละครออนก็คือ สองทุ่มครึ่ง นะคะแล้วจบเร็วกว่าเดิมก็คือ สี่ทุ่ม ยังไงก็รีบกลับมาดู
พลาดแล้วจะเสียใจนะ
จะอ่อนแอก็แพ้ไปไม่ใช่ฉันแล้วกันไม่มีวันนั้นแน่นอนที่ฉันจะล้มก่อนต้องมีวันที่เป็นของฉันแหละแน่ใจเลยเพราะฉันแน่จริงก็ I'm strong I'm strong I'm strong.